10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2.
ไป
ไป ไป ไป ไป
来たぞ来たぞあられちゃん。キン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 テキテキテテンテンピーピピピププ。
โดเรมอนโดเรมอนโดเรมอนช่วยด้วยโดเรมอน โดเรมอนช่วยด้วย
ขอดูนมหน่อย ก็ดูนมหน่อย
12 กันยายนนี้ อย่าลืมไปร่วมงาน Good Game การ์ตูนซ่าท้าประลอง
กูดเกมการ์ตูนซ่า
ครับ 12 กันยายนนี้นะครับ อย่าลืมนะครับกับกิจกรรม Good Game Cartoon Zaa ท้าประลองครับ รับรองมันแน่นอนครับ 12 กันยายนนี้ครับ อย่าลืมแต่งตัวคอสเพลย์คุณมาด้วย เพราะว่ามีเงินรางวัลมูลค่ากว่า 8,000 บาทรอคุณอยู่ครับผม 12 กันยายนนี้ครับ มาสนุกกันครับ
พี่บ้าปะเนี่ย
ทำไมอ่ะ
แต่งเป็นตัวอะไรเนี่ย
ก็นี่ไงมิกกี้เมาส์
มันมีในสีบ้านไหม
อ้าวไม่มีเหรอ
เออไปได้แล้ว
เอาเหรอ อ้าวเฮ้ยแล้วมึงตบกูอีกเนี่ยเฮ้ยมึงเทปที่แล้วมึงก็ตบเทปนี้มึงตบอีกเหรอเฮ้ย เฮ้ย